สวัสดียามเย็นๆนะครับ สวัสดี FC ออโรเบตนะครับ วันนี้เรามาชมรถหล่อๆครับของ เสี่ยแม็กลำน้ำเซินนะครับเพิ่งออกมาป้ายแดง3 วันนะครับ
วันเดียว
วันเดียวนะครับนี่ครับ
เมื่อวานนี้
นี่ครับฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง
แม็กออฟรถ
แม็กออฟรถนะครับ
แม็กภาษาอังกฤษ
แม็กภาษาอังกฤษนะครับ
แม็ กยินแม็กยินแม็กออฟรถ
แม็กออฟรถนะครับ นี่ครับ วันนี้ตอนแรกว่าจะมาเอาคอนเทนต์นะครับ เห็นขี้โคลนนะครับ เดี๋ยวขากลับไม่แน่นะครับ อาจจะได้ดูนะฮะ <laughs> ผมไม่เคยรีวิวรถ รุ่นนี้สักครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ แชมป์นะครับโตโยต้าแชมป์ นี่ครับ หล่อๆนะครับ แต่คันนี้เนี่ยแม็กออกมาวันแรกนี่ก็เปลี่ยนแม็กกับยางแล้วนะครับ นี่เปลี่ยนแล้วนะครับ อะไรตกแต่งนี่ตอนนี้กองเต็มบ้านแล้วนะครับ พร้อมที่จะใส่แล้วนะครับ ซื้อมาแต่งอย่างเดียวนะครับ ซื้อไว้คุยนะครับนี่คันนี้ ไม่ได้ลุยนะครับ แหมหล่อจริงๆ วันนี้ผมจะรีวิวไม่นานนะครับ นี่ก็กระบะเปิดท้ายได้เป็นบอใช่ไหมเปิดออกข้างออกได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับถอดได้ เปิดได้ถอดได้เปิดได้3ด้าน
โอ้ เห็นอย่างนี้นี่ไม่ทราบว่าข้างในนี่ไม่รู้แคบหรือเปล่านะครับผมยังไม่รู้เลยครับ ยังไม่เคยเห็นเลยนะ แต่เครื่องตัวนี้นี่เท่าไหร่นะใช่ไหม
2.4 ครับ
เครื่องตัวนี้ 2.4 นะครับ โอ้แล้วแม็กตัวนี้นี่จากขอบเท่าไหร่นะเปลี่ยนเป็น
ขอบ14ครับเดิมขอบ14
ขอบเดิม14นะครับ
เป็น 16
เปลี่ยนเป็นเท่าไหร่15
16ครับ
โอ้ขอบ16นะครับ
ขอบ16 2 1 5 7 10 16
โอ้
ถึงจะไม่ติด
ถึงจะไม่ติดซุ้มใช่ไหมครับ
ก็เวลาจำก็มีนิดนึงครับ
โอ
นิดนึง้นิดนึง
นิดนึงนะครับ
ครับนี่รอยมัน
อ๋อถูกอยู่ใช่ไหมครับ
ครับนิดนึง
นิดนึงนะครับท่านไหนที่จะไปเปลี่ยนนะครับ แต่รอนะครับ
ต้องจำแรงๆครับถึงจะติด
อ๋อต้องแรงๆนะครับ ถึงติด ถ้าจำไม่แรงก็ไม่ติดนะครับ อะไรก็เดี๋ยวตกแต่งเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะอะไรนี่ ล้นบ้านเลยครับ อะไรแต่งนี่ล้นบ้านเลยนะครับ รถยังไม่มานี่สั่งอะไรไว้แล้วนะครับใช่ไหม แต่ดูเดิมๆนี่ก็หล่อแล้วนะครับ เดี๋ยวผมลองขอดูภายในหน่อยครับใช่ไหม ไม่เคยเห็นสักทีนะครับ
โอเคครับ
อ๋อเปิดตรงนี้นะครับ ที่เปิดประตูเปิดตรงนี้นะครับ โอ้โหกลิ่นยังหอมๆเลยครับ เพิ่งได้มาเมื่อวานนี้ใช่ไหมครับเนี่ย
ครับเมื่อวานนี้ครับ
โอ้ยดูเอามาลุยขี้โคลนนะครับ ใจถึงขนาดไหนนะครับระดับเสีย100 ล้านนะครับ <laughs> โอ้ใจมันรักนะครับ
ใจมันรักใจมันรัก
บอกเมียขายรถแข่งหลอกเมียให้ซื้อคันนี้ใช่ไหมครับเนี่ย <laughs> เสี่ยแม็กนี่เป็นนักแข่งนะครับ สนามแข่งที่ไหนเจอเขาที่นั่นแหละครับ
เสียอย่างเดียวไม่มีโฟวิวครับ
สนามออฟโรดนะครับ เสียมันไม่มี 4 wheel นะครับ
ใครๆก็ถามหา
ถ้ามี 4 wheel นี่โอ้โหเดี๋ยวซื้ออีกคันหนึ่งไม่เป็นไรครับ ระดับนี้แล้วนะครับ
ฟรีดาวอยู่แล้วไปรุ่นฟรีดาว
<laughs> ฟรีดาวนะครับ ไปรุ่นฟรีดาวนะครับ ถ้ามี four นี่เสี่ยแม็กเอาอีกคันแน่นอน โอ้ข้างในกว้างนะครับ โอ้2 เมตร โอ้ระดับนี้เนี่ยคนสูง2 เมตรนี่ นั่งได้เลยนะครับนี่
นั่งได้ครับนั่งได้ สูงจะสูงกว่ารีโว
โอ้เกียร์ออโต้ใช่ไหมครับ
ครับเกียร์ออโต้ครับ
คันนี้เป็นตัวท็อปหรือตัวไหนครับนี่เสี่ยแม็ก
ตัวท็อปครับตัวท็อปท็อปสุด
มันจะแตกต่างยังไงครับ
แตกต่างที่ตรงเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็จะมีชายล่างตรงนี้แถมถ้าเป็นตัวท็อป
อ๋อ อ๋อ
จะมีชายล่างตรงนี้แถม
ครับ
ถ้าตัวธรรมดาจะไม่มีครับแล้วก็ไฟหน้าจะต่างกันที่ไฟหน้าแล้วก็นี่ปรับ
อ๋อ ปรับกระจกครับใช่ไหมครับ
กระจก พับไม่ได้ครับ
อ๋อแต่ปรับอ๋อปรับเลนกระจกนะครับ
แต่ปรับได้ ปรับเป็นกระจกได้แล้วก็มีไฟหน้าจะเป็น LED ครับ
อ๋อ คันนี้เกียร์ออโต้หนึ่งเกียร์ออโต้นะครับ สองนี่พับไอปรับเลนกระจกนะครับเลนกระจกข้าง
แล้วก็ไฟหน้าครับ
แล้วก็ไฟหน้าใช่ไหมครับ
ไฟหน้าจะเป็น
จะต่างยังไงครับใช่ไหม
โปรเจคเตอร์ครับ
อ๋อปกติจะเป็นธรรมดาใช่ไหมครับ
ปกติธรรมดาหลอดธรรมดาครับจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์
โอ้
ของแต่งก็มีขายถ้าอยากได้แบบนี้ก็ตัวธรรมดาซื้อมาเปลี่ยนแค่ตัวนี้ก็มีขายแล้วครับ
โอ้ ครับ เครื่องตัวนี้เครื่องเท่าไหร่นะครับ
2.4 ครับ
ขอดูเครื่องได้ไหมครับ
ได้ครับได้
เดี๋ยวขอชมเครื่องนะครับเห็นหน้าสั้นๆอย่างนี้เครื่อง มันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ ขุมพลังเท่าไหร่นะครับสองจุดเท่าไหร่นะครับ
2.4 ครับ
2.4นะครับ โอ้ยเงาวับ ยังหอมอยู่เลยนะครับ โอ้สวย โอ้
ข้างในไม่พ่นสีเลย
<laughs> เฮ้ยดูด้านข้างครับดูด้านข้างไม่มีตัวปิดนะครับ
ไม่พ่นสีด้วยนะครับ
โอ้ โอ้ย อ๋อตัวนี้ไม่มีนะครับนี่ต้องไปหาซื้อแต่งเอานะครับ
ไม่มีอันนี้ก็ไม่มีครับ
โอ้รถคันรถรุ่นนี้ต้องเอาไปแต่งเพิ่มอีกเยอะนะครับ
อ่อนๆเองเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีกูข้างในก็ไม่มีนะครับกูหลังคา
<laughs> กุหลังคาก็ไม่มีครับ
เสียงฝ นตกดังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเลย
อ๋อถือว่าเราอยู่บ้านแบบสังกะสีนะครับ
บ้านเมทัลชีตเมทัลชีตเมทัลชีต
<laughs>
เอาดูดีดูดีหน่อยเมทัลชีต
เมทัลชีตเอาเมทัลชีตนะครับ <laughs> โอ้เคยนอนแต่บ้านตึกนะครับต้องลองขับรุ่นนี้แล้วจะรู้ว่า
บ้านสังกะสีเป็นยังไง
บ้านสังกะสีหรือเมทัลชีตเป็นยังไงนะครับจะเสียงดังขนาดไหน
ฟังเสียงก็จะประมาณนี้แหละในรถ
โอ้ใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> โอ้สุดยอดสุดยอด
ฝาครอบจะไม่มีเลยครอบเครื่อง
โอ้ ฝาครอบก็ไม่มี
แต่มีน็อตรูใช้ได้กับ
โอ้จริงด้วย
รีโว ใช้ได้กับรีโวครับมันจะมีหมุดตรงนี้
ครับ
สุบนะ
โอ
เอาใส่ตร้งนี้แล้วก็ใส่น็อตขัน
ครับ โอ้เอามาเสียบใส่เนาะซื้อได้ซื้อตกแต่งใส่ได้
ตัวเดียวกัน ครับ ซื้อได้ ครับเขาขายกัน600 ถึง 1,100
โอ้
ฝารีโว
โอ้หม้อแบตเตอรี่นี่อยู่ต่ำๆนะครับ
ครับ
ดูนะครับ
อันนี้มันจะสูงขึ้นมาจากเดิมนะครับ
เชสซีอันนี้ไม่รู้ว่ารุ่นอะไรนะครับ ไม่แน่ใจ
เคซีตัวเดียวกันกับรีโวครับรีโวตัวเตี้ย
อ๋อ เป็นรีโวตัวเตี้ยนะครับ
ครับช่วงล่างก็อันเดียวกัน
ช่วงล่างตัวเดียวกัน โอ้ย ผมเคยใช้วิ่งนะครับ รุ่นนี้ เครื่อง 2.4 รุ่นนี้วิ่งครับ เคยซื้อรถสไลด์คันหนึ่งเครื่อง 2.4 นะครับ วิ่งแล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ โอ้ ดูรวมๆแล้วหล่อครับ หล่อ
จะโลๆนิดนึงครับ รถเพื่อการพาณิชย์
<laughs> โอ้หล่อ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  เดี๋ยวอะไรตกแต่งเสร็จก็เดี๋ยวเสี่ยแม็กมารีวิวให้ชมอีกรอบหนึ่งหน่อยนะครับ
ครับได้ครับผม
เพราะอะไรตอนนี้ก็ล้นบ้านแล้วนะครับเอามาใส่ก็เพิ่งมา
ครับ
รถสดๆใหม่ๆนะเมื่อวานนี้นะครับไปเอามาจากโชว์รูมเลย
ได้100 กว่าโลนี่แหละ
โตโยต้า
มา100 กว่าโลอยู่นี่แหละ
ศูนย์ที่ไหนครับเสี่ยแม็ก
ศูนย์ชุมแพมะลิวันครับ
นี่แนะนำตรงไหนไหมครับ ถ้าสมมติว่า FC อยากได้ตรงไหน แนะนำไหมครับ
ก็ติดต่อเซลล์ดีมนะครับดีมอโลฮาดีมอโลฮาครับภาษา
ดีมอโลห้านะครับ
อังกฤษ ครับภาษาอังกฤษ
ในเฟซบุ๊กใช่ไหมครับ
ใช่ครับรุ่นน้องในกลุ่มเดียวกันนี่แหละครับขาย
ดีมอโลห้านะครับ ติดต่อได้นะครับ อยากได้รถรุ่นนี้
มีโปรโมชั่นดีๆครับ
โอ้เขามีโปรโมชั่นดีๆด้วยครับ น่าสนใจนะครับ
ราคาพิเศษเหมือนก๋วยเตี๋ยวเลยครับ
โอ้ น่าสนใจนะครับ เซลล์คนนี้ ยังไงก็ไปติดต่อได้นะครับ เซลล์อโลห้านะครับ
ดีมอโลฮาดีมอโลฮา
ดีมอโลห้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเสี่ยแม็กแต่งเสร็จอีกเมื่อไหร่แล้วเดี๋ยวเรามาชมกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเคนะครับเสี่ยแม็ก
ครับผม
สวัสดีนะครับ
อย่าลืมติดตามนะครับแม็ก
อย่าลืมติดตามนะครับ
ออฟโรด
แม็กอะไรนะครับ
แม็กออฟโรด
โอเคครับ โอเคครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ